สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระพื้นบ้านมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเก็บ ปลายทางหรือโอนนะพี่นะ ส่งฟรีทุกรายการนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนะสองสี่เจ็ดสาม กะไรทองนะฮะเหรียญปูไข่ วัดเชิงเลนฮะเนี่ยมีรอยจานนะพี่นะ มีรอยจานที่ ชัดๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะด้านหลังก็มีรอยจานนะพี่เป็นหูในตัวเนาะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ เก่าๆเดิมๆกันเลย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะ อ่าเหรียญแรกนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทพอ ต่อมานะครับรายการที่สองเป็นพระพุทธชินราชนะฮะ หลังนเรศวรนะพี่นะหลังนเรศวรนะฮะปีหนึ่งห้า สองห้าหนึ่งห้านะฮะ อ่าพระพุทธชินราชสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะ เก่าๆกันเลยนะพี่นะ ดูขอบด้านข้างครับชัดๆเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยว สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ครับ เห็นชัดกันไหมฮะ สวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆกันเลย สวยเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ ผมขอหกร้อยบาทครับเหรียญนี้หกร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะฮะวัดอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดบ้านนาหัวช้างนะรุ่นสองนะพี่ รุ่นสองเห็นไหมเสาอากาศนะฮะเส้นเสาอากาศคมชัดเลยพี่ ดูนะดูเส้นขนแมวนะพี่นะเต็มเหรียญเลยพี่ สวยๆเลยนะพี่นะกระไหลทองปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะ สวยๆเลยวัดบ้านนาหัวช้าง นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะเหรียญนี้ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็น หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะวัดอุดมคงคาคีรีเขตปีหนึ่งสองนะพี่นะ สวยๆนะพี่บล็อกสระเอคอติ่ง นะฮะสระเอ คอติ่งเก่าๆสวยๆ เดิมๆกันเลย ดูผิวนะฮะเรียบตึงกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ อ่า สวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขออย่างนี้ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ ปีสองหนึ่งนะพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิ ตารามนี่ สวยๆเหรียญชัดๆเลยดูหน้าตาหลวงพ่อนะ นี่ ขอบตัดดูด้าน สองห้าสองหนึ่ง สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะเป็นเหรียญที่หลายคนตามหาอยู่นะพี่นะ หลายคนตามหาอยู่นะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆแล้วผมขอแค่หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมาเป็นสมเด็จปกโพฮะสมเด็จปกโพสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพ เฮ้ยสวยกันเลยพี่เนื้อหา เก่าๆกันเลยดูหูในยานดูปกโพชัดๆนะฮะมวลสารเต็มๆเลยพี่ ดูนะฮะ มวลสารเก่าๆกันเลยนะพี่นะ สมเด็จปกโพนะผมขอสามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาท ต่อมาเป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะสมเด็จวัดระฆัง สวยๆเลยนะฮะ เก่าๆเดิมๆเลยสมเด็จวัดระฆัง หลังหนังสือจีนฮะหลังหนังสือจีน เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ดู ดูเนื้อหาดูมวลสารนะพี่นะ เต็มๆเม็ดแร่เม็ดเบ้อเร่อเลยนะเม็ดแร่นะนะ สวยๆเดี๋ยวผมขอสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทต่อมาเป็น สมเด็จเกศชัยโยฮะสมเด็จเกศชัยโยดูหูนะร่องเป็น อ่าดูร่องอกนะพี่นะสมเด็จเจ็ดชั้นนะพี่นะ เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลยพี่เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลย มวลสารเต็มๆเลยนะ ดูหูพี่หูชัดๆกันเลยนะพี่นะ ให้เจ็ด เกตชัยโยผมขอสามร้อยบาทพี่สามร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ว เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะฮะ นี่ดูชัดๆเลยนะ นี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลย หลวงปู่แพ้ว ขอบข้างนะพี่ เนื้อสวยๆนะฮะ สวยๆสองห้าสี่เจ็ด สวยๆเก่าๆกันเลยนะ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆเดิมกันเลยนะผมขอ หกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามสองสี่หกห้าเนาะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเนื้อทองแดง กะไรทองนะติดกะไรทอง บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะบล็อกโมไม่มีไส้ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ เก่าๆเดิมๆนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังหลวงปู่ทิมนะฮะปีศูนย์แปด สวยๆเลย ปีศูนย์แปด เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยดูนะ หูปิ้นๆเลยนะพี่หูปิ้นๆเลยเนื้ออัลปาก้านะ นี่ดูชัดๆนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ดูหน้าตาหลวงพ่อนะ ผมชัดทุกเม็ดในตาดูเส้นหน้าผาก นิ้วจีวรเส้นคอนี่สวยๆมือลื่นขออภัยด้วยแขนแขน นี่ให้สวยกันเลย โอ้ลื่นขออภัย นี่ครับด้านหลังนะ ปิ้นปิ้นเลยหูไปหูปิ้นปิ้นเลยไปปิดตานะพี่นะ สองสี่สามสี่ สองสี่สามสี่ให้สวยเลยเนี่ย หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันผมขอ หกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทต่อมาเสมาหน้าใหญ่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนาะ ยันอุพศโค้ง นี่ให้สวยเลยพี่ สวยๆ นี่ให้สวยเดิมๆกันเลยดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลย ขอบข้างนี่ นี่ สองสี่แปดห้าป่ะ ยันโอ โหห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะโหห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมานะเป็น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ สองสี่แปดสองนะหนังสือตรงดอกจันโค้งสวยๆเลยเหรียญนี้ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่นะนี่ หนังสือตรงดอกจันโค้งหูเชื่อม สวยๆ สองสี่แปดสอง เก่าๆสวยๆเลยหลังยันห้านะพี่นะ สวยๆเดิมๆนี่ผมขอหก ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท ต่อมานะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะวัดระหารไร่ปีหนึ่งแปดนะพี่นะ ปีหนึ่งแปดนะบล็อกจิกหลังยันแปดทิศ นะฮะต่อโค้ดตัวทอไว้ที่ศอกด้านซ้ายนะพี่นะ ปีหนึ่งแปดเนี่ยสวยๆเลยฮะ ชัดๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆเดิมๆนะ บล็อกจิกนะพี่นะยันแปดทิศหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆกันเลย อ่า เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสวยๆนะนะปีศูนย์สามนะพี่นะ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงนะ โอ้โหกล้อง ดูหูปิ้นๆเลยพี่หูปิ้นๆเลย นี่บล็อกหมายเลขเจ็ดนะพี่นะบล็อกหมายเลขเจ็ด สวยๆ เก่าๆนี่เดิมๆกันเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเสมาหลวงปู่ทวดพระเศียรโตนะพี่นะ วัดช้างให้นะปีสองพันห้าร้อยนะเก้าไหลทองให้สวยเลยพี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยดู สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะหลังหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ หลังหลวงปู่ทิมสวยๆก็หน้าตาคมชัดนะ นี่ ดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยพี่ ดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากครับผมขอห้าร้อยบาทพอครับห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อ มุ้ยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะปีหนึ่งหกเหรียญเสาห้านะพี่นะ เหรียญเสาห้า เป็นเหรียญสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลย อืมเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยพี่นี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท อืมต่อมานะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู เศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกนะปีสามหนึ่ง นี่เศรษฐีหลวงปู่ดู สวยๆเดิมๆนะกระไหลทองเฮ้ยกระไหลทองนะ สวยๆเลยเนี่ยดูยันคมชัดเลยนะพี่นะโหปิ้นๆกันเลย สวยๆเลยนะ เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญเสือเพ่น เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะฮะ หางยันตะก้อ ดูนะฮะ ปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเลยเนี่ยเก่าๆเลยนะผิวดูผิวพรรณนะ เป็นเหรียญที่ คมมากเลยนะพี่นะ ชัดๆเลยเลยยันตะก้อนะ คมชัดเลยนะพี่นะ โหปิ้นๆกันเลยพี่ โหห่วงปิ้นๆกันเลยนะพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่เนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยผมขอเพียงห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมนะพี่นะเนื้อเงินยวงเอง สวยๆเลยสนิมเขียวๆขึ้นเลยเลยนะพี่นี่ ดูชัดๆกันเลยนะพี่นะนี่ นี่ชัดๆกันเลยดูริ้วจีวรดูนะคมชัดเลยนะพี่นะ นี่ ดูหน้าตานะครับพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นพิมพ์ที่ นิยมกันมากเลยนะผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติปีสองสี่หกเก้าพิมพ์ตะขอเบ็ดเนื้อทองแดง สวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลย เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะฮะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ครับ ห่วงเป็นปิ้นตะขอเบ็ดโค้งๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่ ผมขอเพียง ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็น หลวงพ่อเพิ่ม วัดกลางบางแก้ว ปีศูนย์สี่ นี่ กะไหลทองสวยๆดูหน้าตาเม็ดในตานะฮะ ชัดๆกันเลยเฮ้ชัดๆกันเลยนะ สองห้าศูนย์สี่ มีรอยจานนะพี่นะ โอ้เป็นปิ้นเลย สวยๆ เออมือ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ผมขอหกร้อยบาทพอเหรียญนี้นะหกร้อยบาท ดูด้วยตาเปล่า ต่อมานะฮะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีหนึ่งสอง เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีหนึ่งสองสวยๆเดิมๆมีรอยจานนะพี่นะ มีรอยจาน เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ ปีหนึ่งสองสวยๆเลยมีรอยจานด้านบนด้วยนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมีหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอนปีหนึ่งเก้า นี่วัดเขาสมอคอนปีหนึ่งเก้าสวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะเก่าๆเดิมๆกันเลยนี่ ปีหนึ่งเก้าโอ้ปิ้นๆนะฮะ สวยๆดูขอบตัดคมชัดเลยนะพี่นะขอบตัดคมชัดเลยเนี่ยนะ อ่าเหรียญนี้ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทพอ อ่า ดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูองค์ไหนถูกใจแล้วโทรมาปิดกับเราได้เลยนะหรือ ดูไม่ชัดหรือยังไงนะให้ทักไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ